รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เกิดพูดว่าปี่ตัวเดียวเนี่ยมันจะแปลว่าปาักกาหรือดินสอก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเน้นให้มันชัดเจนขึ้นนะคะว่าคือปาักกานะคือดินสอนะเราก็จะต้องใช้คําศัพท์คําใหม่อ่าตอนนี้เนี่แหละคะ่ะเพรก็จะมาบอกทุกคนแล้วนะคะสาหรับในวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มพูดอะไรที่ยากขึ้นขึ้นมาอีกนิดนะคะนั่นก็คือการบอกตําแหน่งการบอกสถานที่ของสิ่งสิ่งนั้นการบอกตําแหน่งของสิ่งของนั่นเองค่ะ คนคนนั้นคนคนนี้อยู่ที่ไหนก็ใช้คำว่าใจหนาหลี่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะดาเจะหาวคนหอิงตาเจ้อกันค่ะจ,จ,จีนจจมจานกลับมาเจอกับเพชรธนพรอ,อ,อนันทนาเกษมกันอีกแล้วนะคะในรายการจีนแจมจานค่ะเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงเครื่องเขียนกันไปนะคะในภาษาจีนอยังจํากันได้อยู่หรือเปล่าเอ,อ่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องของเครื่องเขียนกันสักหน่อยดีกว่านะคะอะเริ่มที่อันแรกเลยคือ ปากกาอขอขึ้นมาเป,ป็นปากกาก่อนเลยนะคะปากกาหรือดินสอนะคะภาษาจีนคือคําว่าปีปีแปลว่าปากกาหรือดินสอและใช่ค่ะเหมือนที่เพชรบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะว่าคํานี้ค่ะถ้าเกิดพูดว่าปีตัวเดียวเนี่ยมันจะแปลว่าปากกาหรือดินสอก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเน้นให้มันชัดเจนขึ้นนะคะว่าคือปากกานะคือดินสอนะเราก็จะต้องใช้คําศัพท์คําใหม่อา ตอนนี้เนี่ยแหละคะ่ะเพรก็จะมาบอกทุกคนแล้วนะคะถ้าเกิดเราจะบอกว่าดินสอเป็นดินสอไม้เนี่ยนะคะเราก็จะพูดได้เลยค่ะว่าเชียนปีเชียนปีแปลว่าดินสอนั่นเองค่ะยังมีคําว่าปีอยู่นะคะแต่ว่าเพิ่มคําว่าเชียนเข้าไปเป็นเชียนปีดินสอนั่นเองเอ้าวแล้วถ้าปากกาล่ะปากกานะคะก็จะใช้คําว่ากังปีกังปีแปลว่าปากกาค่ะปากกาหมึกซึมอย่างนั้นนะเนาะ เซออียนปี่กังปี่นั่นเองหรือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเยอะอจําไม่ได้ก็เรียกว่าปี่ตัวเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะจะแปลว่าปากกาหรือดินสอก็ได้เลยค่ะถัดไปนะคะมาที่ยางลบกันบ้างค่ะยางลบนะคะภาษาจีนคือคําว่าเซียงผีเซียงผีนะคะไม้บรรทัดค่ะไม้บรรทัดค,คือชิ้นจื้อชิจื้อนะคะแล้วก็ต้องมีลิควิดค่ะลิควิดก็คือถูไก่เย ถูกะเยนั่นเองค่ะอ่ะมีเครื่องเขียนแล้วนะคะเราก็จะต้องเขียนเครื่องเขียนนี้ลงในสมุดใช่ไหมล่ะคะสมุดค่ะภาษาจีนคือคําว่าเปินจือเปินจืสมุดค่ะอ่ะเครื่องเขียนต่างๆนะคะปากกาดินสอยางลบลิคิดไม่บรรทัดสมุดก็ต้องใส่ลงในกระเป๋าหนังสือใช่ไหมคะกระเป๋าหนังสือภาษาจีนก็คือชูเปาชูเปากระเป๋าหนังสือค่ะ รหรือถ้าไม่ใช่กระเป๋าหนังสือนะคะเป็นกระเป๋าธรรมดาทั่วๆไปนะคะเราก็จะเรียกว่าเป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 านั่นเองค่ะแล้วก็ใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นหนังสือนะคะหนังสือตัวเดียวค่ะก็จะเรียกว่าซูซูหนังสือค่ะสําหรับในวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มพูดอะไรที่ยากขึ้นขึ้นมาอีกนิดนะคะนั่นก็คือการบอกตําแหน่งการบอกสถานที่ของสิ่งสิ่งนั้นการบอกตําแหน่งของสิ่งของนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าสมุดอยู่บนโต๊ะสมุดอยู่ในกระเป๋าหนังสือพูดได้อย่างไงนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะเรามาดูคำถามก่อนดีกว่าค่ะว่าเอ๊สมุดของฉันมอยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าสมุดอยู่ที่ไหนอ่ะสมุดอยู่ที่ไหนภาษาจีนนะคะก็จะพูดว่าเปิ่นจืจน่อจหนเปินจื่อจหนาหลีสมุดอยู่ที่ไหนนะคะ 本ปิ่นือแปลว่าสมุดจ่ายจ่ายแปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่นะคะอยู่ที่หนาหลี่หนาหลี่แปลว่าที่ไหนเปิ่นือจ่ายหนาหลี่ก็จะแปลว่าสมุดอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะซึ่งทุกคนนะคะสามารถเปลี่ยนคำข้างหน้านะคะเป็นคำอื่นก็ได้เลยถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอย่างเช่นอยากจะรู้ว่ายางลบอยู่ที่ไหนก็จะพูดได้ค่ะว่าเสี่ยงผีจหนาหลี่ อย่งผีใจหนาหลีหรือถ้าเกิดไม่ใช่เป็นสิ่งของเป็นคนก็ยังใช้ได้เหมือนกันนะคะใช้คำว่าใจหนาหลีได้เลยอย่างเช่นเราอยากจะถามว่าคุณครูอยู่ที่ไหนคุณครูอยู่ที่ไหนก็จะพูดได้ว่าเหล่าชื่อใจหนาหลีเหล่าช่ใหนาหลาีหรือถ้าไม่ใช่คุณครูเป็นใครอีกดีดีคะเป็นคุณพ่อดีกว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนป้าปาใจหนาหลีป้าปจนาหลีหลคุณพ่ออยู่ที่ไหน หรือเปลี่ยนจากคุณพ่อนะคะเป็นอาชีพก็ได้นะคะอย่างเช่นอาชีพคุณหมอถามว่าคุณหมออยู่ที่ไหนก็จะเป็นอ e ีชังจ e ่ายหนาหลีอีชังจ่ายหนาหลีคุณหมออยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะจําไว้เลยนะคะคาว่าจ่ายหนาหลีแปลว่าอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ <S 1> <S 1> ทีนี้นะคะเรามาดูการบอกตําแหน่งในภาษาจีนกันบ้างดีกว่าค่ะว่าอยากจะพูดว่ามันอยู่ข้างบนข้างล่างข้างในพูดว่าได้ยังไงบ้างนะคะเรามาดูคําศัพท์ก่อนดีกว่าค่ะ การบอกว่าในนะคะในคาว่าในในภาษาจีนคือคําว่าหลีหลีในคือหลีหลีในนะคะถัดไปค่ะจะบอกว่าบนบนนะคะคําว่าบนภาษาจีนคือคําว่า n ่ s h a ่ g s h ่ n งบนต่อไปค่ะด้านล่างบ้างน,นะคะล่างล่างภาษาจีนคือคําว่าเสียเสียเสียล่างนะคะ ในบนล่างนะคะในบนล่างในหลี่บนช่างล่างเสียะทีนี้เรามาดูโครงสร้างหรือว่ารูปประโยคในการพูดดีกว่านะคะจะบอกว่าการบอกตำแหน่งในภาษาจีนเนี่ยอาจจะแตกต่างจากภาษาไทยนิดนึงนะคะอย่างเช่นเราจะบอกว่าสมุดอยู่ในกระเป๋าหนังสือสมุดอยู่ในกระเป๋าหนังสือภาษาไทยพูดว่าสมุดอยู่ใน กระเป๋าหนังสือถูกไหมคะแต่ว่าภาษาจีนค่ะเขาจะพูดว่าเปิ่นจือจ่ซูเปาหลี่เปิ่นจือจซูเปาหลี่สังเกตไหมคะว่าคําบอกตําแหน่งคําบอกว่าอยู่ข้างในข้างบนข้างล่างพวกนี้ค่ะเขาจะอยู่สุดท้ายเขาจะอยู่ข้างหลังคํานามเราจะไม่พูดว่าเปิ่นจือจหลี่ซูเปา แปลตรงตัวตามภาษาไทยไม่ได้นะคะถือว่าผิดเลยแต่จะต้องเป็นเปิดซื้อจ่ายซูเป้าหลีนั่นเองค่ะทุกคนอ,อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะคะไปที่ตัวถัดไปค่ะประโยคถัดไปถ้าเกิดเราจะบอกว่าสมุดอยู่ข้างบนโต๊ะสมุดอยู่บนโต๊ะนะคะคำว่าโต๊ะนะคะภาษาจีนคือคำว่าว,ว่แปลโต๊ะนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสมุดอยู่บนโต๊ะจะเรียงได้ยังไงบ้างสมุดอยู่บนโต๊ะค่ะสมุดอยู่บนโต๊ะอะสมุดคือเปิดซิยอยู่คือจ่ายบนโต๊ะบนโต๊ะอะทุกคนระวังดีๆนะคะเราจะไม่พูดว่าชั่งจัวจืนะแต่เราจะต้องบอกว่าจัวจื้อั่งต้องเอาสิ่งของขึ้นมาก่อนแล้วค่อยบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน รวมกันในประโยคนี้ค่ะก็จะบอกว่า本子在桌子上本子在桌子上สมุดอยู่บนโต๊ะนั่นเองค่ะถัดไปนะคะเรามาดูที่ข้างล่างบ้างดีกว่าอ่ะอยู่ข้างล่างเก้าอี้บ้างดีกว่าข้างล่างเก้าอี้นะคะเก้าอี้ค่ะภาษาจีนคือคําว่าเอี้จืออีจือจแปบลบว่าเก้าอี้นะคะสมุดอยู่ข้างล่างเก้าอี้สมุดอยู่ใต้เก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะพูดได้ว่า่本子在椅子อ本子在椅子下สมุดอยู่ด้านล่างเก้าอี้นั่นเองค่ะทีนี้ค่ะเราลองเปลี่ยนจากสมุดบ้างนะคะเป็นตัวอื่นบ้างดีกว่าค่ะทุกคนดูว่าทุกคนจะพูดกันได้หรือเปล่าเข้าใจกันจริงหรือเปล่านะคะเพชรขอเปลี่ยนคําว่าเปินจือสมุดนะคะเป็นคําว่าฉิ่จือไม้บรรทัดค่ะฉื่จืไม้บรรทัด ถ้าเพจต้องการจะถามว่าไม้บรรทัดอยู่ที่ไหนไม้บรรทัดอยู่ที่ไหนก็จะเป็นชิ้นจื่อจ่ายหนาลีชิจือจหนาลีไม้บรรทัดอยู่ที่ไหนไม้บรรทัดอยู่ในกระเป๋าหนังสือไม้บรรทัดอยู่ในกระเป๋าหนังสือชื่อจ่ายสุ่ยเปาลี่ิปปื่อจ่ายสุ่เปาลีอ่า ถัดไปค่ะไม้บรรทัดอยู่บนโต๊ะไม้บรรทัดอยู่บนโต๊ะชิ้นจี้จ่ายจัวจื้อช่างชิ้นจี้จ่ายจัวจื้อช่างอ่าประมาณนี้นั่นเองยังไม่หมดค่ะถัดไปก็คืออยู่ใต้เก้าอี้นะคะอยู่ใต้เก้าอี้อยู่ข้างล่างเก้าอี้นะคะก็จะพูดได้ว่าชิ้นจี้จ่ายอีจี้下ชิ้นจี้จ่ายอีจี้下 ประมาณนี้นั่นเองค่ะไปกันต่อที่เครื่องเขียนกันอีกสักหน่อยดีกว่านะคะอะไปกันที่ลิควิดกันบ้างดีกว่าค่ะคาว่าลิควิดนะคะมี3พยางทุกคนจําได้ไหมเอ่ยคำว่าลิควิดคือคําว่าถูก่ายเยถูก่ายเยลิควิดนะคะลิควิดอยู่ที่ไหนลิควิดอยู่ที่ไหนก็จะพูดว่าถูก่ายเยใจหนาลีถูก่ายเยใจหนาลีอะลิควิดอยู่ในกระเป๋าหนังสือลิควิดอยู่ในกระเป๋าหนังสือ ไปช้าๆก่อนนะคะถูกายเยจ่ายซูเปาหลี่ลิควิดอยู่ในกระเป๋าหนังสือทีนี้ทุกคนลองพูดเร็วขึ้นนะคะถูกายเยจ่ายซูเปาหลี่ถูกายเยจ่ายซูเปาหลี่าดีมากค่ะถัดไปนะคะลิควิดอยู่บนโต๊ะค่ะลิควิดอยู่บนโต๊ะนะคะไปช้าๆกันก่อนเนาะถูกายเยจ่ายจ้วจื่อช่างถูกายเยจ่ายจ้วจื่อช่างลิควิดอยู่ ใต้เก้าอี้ลิควิดอยู่ล่างเก้าอี้อ่าก็จะพูดได้ว่าถูไก่เยจ่ายอีจือเซยถูไก่เยจ่ายอีจือเซาลองพูดให้เร็วขึ้นค่ะถูไก่เยจ่ายอีจือเซยถูไก่เยจ่ายอีจือเซยอืมดีมากค่ะทุกคนถัดไปนะคะเราลองมาพูดกันแบบเร็วๆกันรัวๆเลยดีกว่านะคะแต่ขอเปลี่ยนเครื่องเขียนอ่า ไม่เอาเครื่องเขียนแล้วขอเป็นกระเป๋าเ,เงินบ้างด well. ีกว่ากระเป๋าเงินนะคะกระเป๋าเงินภาษาจีนคือคําว่าเฉียนเปาเฉียนเปาเราจะถามว่ากระเป๋าเงินอยู่ที่ไหนเอ้ยกระเป๋าเงินไปไหนล่ะเออถามอย่างนี้นะคะเราก็จะพูดได้ว่าเฉ in ียนเปาเจ้าหนหลี่เฉียนเปาเจ้าหนหลี่พูดให้ทันนะคะอีกรอบนึงนะคะกระเป๋าเงินอยู่ที่ไหนเฉียนเปาเจ้าหนหลี่เฉียนเปาเจ้าหนหลี่กระเป๋าเงินอยู่ที่ไหน กระเป๋าเงินอยู่ในกระเป๋าหนังสือกระเป๋าเงินอยู่ในกระเป๋าหนังสือก็จะเป็นเสียงเป้าใจป้พูดให้เร็วขึ้นนะคะเ包ีย包เป้าใ包里ูเาเริ่มเร็วขึ้นได้หรือยังเอ่ยอ่ะถัดไปค่ะกระเป๋าเงินนะคะอยู่บนโต๊ะกระเป๋าเงินอยู่บนโต๊ะเสียเป้าใจ桌子上เ包ียเป桌子上 ลองพูดให้เร็วขึ้นนะคะเฉียนเป่าจ่ายจ้วจืดสั่งเฉียนเป่าจ่ายจ้วจืดงอ่งกระเป๋าเงินก็อยู่บนโต๊ะไงเธอไปหาตรงไหนละ่ะอยู่บนโต๊ะจ่ายจ้วจืดสั่งอยู่บนโต๊ะนะคะกระเป๋าเงินตกอยู่ใต้เก้าอี้อยู่ใต้เก้าอี้นะคะก็จะพูดว่าเฉียนเป่าจอีจือเสียเฉียนเป่าจอีจือเสยียกระเป๋าเงินนะคะอยู่ข้างล่างเก้าอี้นั่นเองนะคะเรามาทบทวนกันอีกสักหน่อยดีกว่านะคะในเรื่องของ ภาษาจีนเกี่ยวกับเครื่องเขียนแล้วก็คำบอกตำแหน่งรวมถึงโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เลยนะคะเครื่องเขียนในภาษาจีนนะคะก็จะมีปากกาดินสอใช่ไหมคะปากกาหรือดินสอถ้าเกิดเราอยากจะพูดรวมๆนะคะก็พูดได้ว่าปี่ปี่แต่ถ้าเกิดเราต้องการเน้นย้ำว่าเป็นปากกาก็จะพูดว่ากางปี่กางปี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดินสอก็จะพูดว่าเชียนปี่เชียนปี่นะคะ ยางลบค่ะยางลบคือเสี่ยงผีเสี่ยงผียางลบอยู่ที่ไหนเสี่ยงผีใจนาหลี่เสี่ยงผีใจนาหลี่ลิควิดลิควิดคือถูไก่เยถูไก่เยลิควิดอยู่ที่ไหนถูไก่เยใจนาหลีถูไก่เยใจนาหลีวันนี้ค่ะทุกคนก็จะสามารถบอกตำแหน่งได้แล้วนะคะว่าอะไรอยู่ที่ไหนบ้างรวมถึงสามารถถามได้ด้วยนะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อย่างที่บอกคะ่ะไม่จําเป็นที่จะต้องถามได้แค่สิ่งของจะถามถึงคนก็ได้ว่าคนคนนั้นคนคนนี้อยู่ที่ไหนก็ใช้คําว่าใจหนาหลีได้เลยค่ะสําหรับ EP นี้นะคะเพจก็เอาความรู้ภาษาจีนดีๆมาฝากกันอีกแล้วเนาะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเรามามีภาษาจีนอัดแน่นมาฝากทุกคนอีกเหมือนเดิมแน่นอนนะคะรอติดตามชมกันในครั้งถัดไปได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเพรและรายการจีนจำจานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจเจยน